มาที่หุ้นเด่นแล้วเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันนะครับวันนี้ก็ เลือกกลุ่มโรงพยาบาลมาแนะนำเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาก็หลายๆตัวอาจจะมีการพักฐานลงมานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบอยู่แล้วแล้วก็แนะนำมาตลอดตั้งแต่ช่วง
อืม ใช่
ปีที่แล้วแล้วนะครับช่วงหลังๆมีพักตัวลงมาจากประเด็นเรื่องของตัวประกันสังคมแต่ว่าถ้าดูภาพของคอเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแรงนะครับก็คือตัว BCH นะครับวันนี้เลือกมาเป็นหุ้นเด่นวันที่15มีนานะครับ
ครับผม
ถ้าเอาภาพรวมก่อนเลย Q1 นะครับน่าจะยังเห็นกำไรเนี่ย
อืม
เรียกว่าอาจจะทรงถึงมีลุ้นขึ้น Q on Q
อืม
แล้วก็โตแรง year on year ได้แน่นอนนะเพราะว่าความต้องการในแง่ของ บริการทางการแพทย์หรือว่าเรื่องของผู้ป่วยเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ภาพรวมทั้งปีของปีนี้นะครับน่าจะกลับมามีกำไรได้นะครับประมาณสัก 1,900 ล้านก็โต 33% ก็เรียกว่ากลับมาโตได้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่กำไรของ
โอ้
BCH เนี่ยหดแต่หดเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้หดหรอกจริงๆอ่ะดีแต่ว่าเพียงแค่ว่าปี
หดตัว
2022 2021 เนี่ย
อืมๆ
มันดีมากจากโควิด
โควิดใช่ๆ
นะครับมันดีมากจากโควิดจากการขายวัคซีน
ครับ
นะครับปีที่แล้วก็เลยแบบว่าเป็นปีที่ดูแบบเฉยๆแต่ว่าก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยขยับขึ้นมาได้เพราะว่าถ้าดูที่คอเนี่ยแข็งแรง
แข็งแรงดีมาก
นะครับปีนี้เนี่ยเราคาดกำไรโตอีก 33% นะครับมีหลายปัจจัยเลยที่หนุน1ก็คือเรื่องของโควต้าประกันสังคมที่เพิ่มขึ้น
ตัวนี้ได้เพิ่มมาเยอะมากนะครับ
นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่หนุนแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างแน่นอนเพราะว่า
มาก
ได้เพิ่มเท่าไหร่อย่างน้อยๆก็เอา
ต่อหัวอะนะ
รายได้ต่อหัวเนี่ยคูณไปเลย
คูณเข้าไปได้เลย
นะครับแล้วก็เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะปีที่แล้วเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมี FX loss เพราะว่ามีการไปลงทุนโรงพยาบาล
อ๋อ
ในลาวเวียงจันทร์
ลาวในลาวเวียงจันทน์ค่าเงินมันผันผวนนะ
นะครับแล้วค่าเงินมันแบบผันผวนแต่ตอนนี้
อืม
ปรับแล้ว
ครับ
นะครับก็ปีนี้จะไม่มี FX loss นะครับแล้วก็เรื่องโรงพยาบาลใหม่ๆที่เปิดมาเนี่ยก็จะมีการกลับมา
ครับ
turnaround ได้
ครับ
นะครับ คุณเนมเลสกายถามมาพอดีเกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมว่าสัดส่วนเยอะไหมผมเข้าใจว่าสัดส่วนรายได้น่าจะประมาณสักแถวๆ30
ประกัน
กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่แล้วครับ
1 ใน 3 เรื่องข่าวประกันสังคมถังแตกอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่แบบ
อืม
มีข่าวในช่วง week 2 week ที่ผ่านมานะครับตามกระแสหน้าสื่อนะแล้วก็มีข่าวเรื่องที่อาจจะต้องมีการขยับ
อืมๆ ครับ
ตัวเงินสมทบใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ที่อาจจะต้องขยับขึ้นมาบ้างเนี่ยในระยะถัดไปก็ ผมว่า ก็โดยรวมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์นะเพราะว่ามัน750มาเป็น10ปีแล้ว
ใช่ๆหมูไม่ขึ้นเลย
<laughs> คือถ้าจะขยับขึ้นบ้างผมว่าก็อาจจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้อิมแพ็ก
มี concern อะไรนะครับแล้วก็
ใช่
ที่มันเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาหุ้นลดลงในช่วงก่อนหน้านี้คือมีข่าวว่าประกันสังคมเนี่ยมีการขอปรับลดค่า RW ในช่วงปลายปี
ใช่ๆๆอืม
2022 ย้ำนะว่าปลายปี 2022 นะครับคือปกติเขาจะจ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อืม
นะครับแต่ว่าช่วงน่าจะ3เดือนหลังของปี 2022 เนี่ย ปกติมันใช้เวลาเหมือนคล้ายๆว่าเคลียร์เกลี่ยงบให้จบเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณเป็นปีเลยกว่าจะจบจ่ายของปี
อืม
2022 ได้ซึ่งล่าสุดมันมีข่าวช่วงต้นปีที่ผ่านมาว่า อาจจะขอจ่ายลดลงหน่อยเพราะว่าเงินไม่พอ
ครับ
นะครับก็อันนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นการปรับก็เป็นการปรับย้อนหลังซึ่งเราคิดว่า
ครับ
จบไปแล้วไม่มีอะไรแล้วผลกระทบไม่ได้เยอะ
อืมครับ
ของปี 2023 คือปีที่แล้วเนี่ยเขาจ่าย12งวดใช่ไหมปีหนึ่งจ่ายมาแล้ว9งวด
อืม
ปกติ
ปกติเลยใช่
อีก3 งวดเนี่ยก็เหมือนกันก็คือ ต้องใช้เวลาอีก 2-3 ไตรมาส
ใช่ครับ
เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เกลี่ยจบ
รวบรวมข้อมูลทั้งหมด ใช่
นะครับส่วนของปี
ครับ
24นะครับที่เริ่มมาแล้ว
อืม
2-3 เดือนเนี่ยก็ บริษัทยังคงตั้งรายได้ตามปกติก็คือ RW ละ 12,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็น
ครับ
overhang บ้างแต่เราคิดว่า Impact ไม่ได้เยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่า
อืม ก็จบไปแล้วด้วยนะ
งบประมาณมันไม่พอจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องของการขยับเงินสมทบอันนี้ผมมองนะว่าถ้าขยับเนี่ยมันก็ช่วยลดความเสี่ยงประเด็นตรงนี้ได้
อืม ครับ ใช่
เหมือนกันนะครับแล้วก็ คือมันถ้ามัน750มาเป็นไม่รู้กี่สิบปีละผม10กว่าปีเนี่ยผมยังมันยังเท่าเดิมนะ
โอ้โฮนะโอ้โฮ ก็ ตั้งแต่ผมทำงานด้วยเหมือนกันนะ <chuckles> น่าจะอย่างนั้นนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะขยับขึ้นสักหน่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกเพราะว่า
เออ
inflation ของ โรงพยาบาลหรือทางการแพทย์เนี่ยปีนึงเนี่ย
โอ้โฮ
3-5%
ใช่ครับ
มากกว่าเงินเฟ้อทั่วไปแบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นที่มานะว่าเอ้ยก็อาจจะมีประเด็นตรงนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันจะกลับมาช่วยลดความเสี่ยงเพราะงบประมาณก็จะเยอะขึ้น
เยอะมาก ใช่ครับ
นะครับก็ราคาที่ลงมาสำหรับตัว BCH นะครับ ก่อนหน้านี้มีหลุดด้วยนะหลุดแนวรับโซนประมาณ 21.5 ลงมานะครับลงมาแตะแนวถัดมาที่ประมาณ
อืม
21 นะครับแต่กลับมายืนได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีลุ้นนะ
กลับมายืนสร้างฐานตัวเองได้แล้ว
มีลุ้นว่าอาจจะมีจังหวะฟื้นตัวขึ้นต่อได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราลองตีเส้นที่เป็นเส้นพักในระยะสั้นเนี่ย
อาทะลุนี่นะ
ก็เริ่มแบบว่าเปลี่ยนจาก ลงมาเป็น
อา
ออกข้าง
จะกลับ Trend นะ
ใช่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นจังหวะการพลิกตัวได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เช้านี้
อา
10 โมงนะ มีประชุม
อ้าว
นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่อ๋องน่าจะมาอัปเดตให้ฟัง
อ๋อพี่อ๋องไม่พี่อ๋องมาเดี๋ยวให้ฟัง
นะครับ
นะครับ
โอเคอ่ะก็เลือก BCH มาเป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมาย 26 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังเป็นตัวที่อยู่ในTop
ครับ
Pick Portfolio ของเรานะ9ตัวเป็น1ใน9ตัวอยู่นะครับ
Top Pick ครับ
ก็ผมว่าผมชอบคู่กันนะ BCH กับ BDMS อ่ะ
อืมๆ
ผมว่า ได้ทั้งคู่นะแต่วันนี้เราก็หยิบ BCH มาเชียร์นะครับเพราะว่าก็เก่งด้วยแหละว่าประชุมถ้าโทนบวกเนี่ยก็น่าจะทำให้ราคามันขยับขึ้นได้
โทนบวกนี่เออมันก็จะชูตขึ้นได้อา
นะครับ